คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี เอฟ ซี มิตรรักที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับมาชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับในงวดประจำวันจันทร์นะครับที่ สองนะครับผม ธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับถ้าชื่นชอบสูตรนะครับตารางวันของมังกรทองนะครับชื่นชอบเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดไลค์ กดติดตามนะครับกดแชร์ให้ทางช่องแอดมิน คิมนำโชคพารวยด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการคิดคำนวณนะครับบวกสูตรตัวเลขนะครับเด็ดๆแม่นๆนะครับฝาก เอฟ ซี พี่น้องรับชมในครั้งต่อไป ก่อนอื่นนะครับขอแสดงความยินดีนะครับกับ เอฟ ซี มิตรรักนะครับ สำหรับ เอฟ ซี มิตรรักที่อยู่ในบ้านนะครับทำ เอฟ ซี พี่น้องผิดหวังนะครับงวดที่แล้วก็ส่งท้ายเดือนพฤศจิกายนด้วยดีนะครับ สี่สี่ เม็ดเดียวศูนย์นะครับมาศูนย์สองฝั่งลาวแล้วก็เจาะสี่สี่ นะครับก็ยินดีกับพี่น้องที่โชคดีคอมเมนต์เข้ามาอยากชมสูตรชุดบินตารางมันมังกรทองนะครับแอดก็บวกสูตรออกไว้เรียบร้อยแล้วจะตรงอกตรงใจ เอฟ ซี มิตรรักหรือเปล่าไปรับชมสูตรตารางวันมังกรทองพร้อมกันเลยครับผม ครับผมก็มาแล้วนะครับสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับเลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ ก่อนจะไปรับชมสูตรนะครับเราก็มาสรุปข้อสอบนะครับของลาวพัฒนาในเดือนเดือนพฤศจิกายนนะครับก็เดินทางมาถึงสิบสามครั้งนะครับสิบสามครั้งเข้าสิบ พลาดสามนะครับเข้าหน้าเข้าหลังเข้ากลางก็ถือว่าเข้า สำหรับหลุดเลยนะครับ สามครั้งนะที่ไม่มาเลยทั้งหน้าทั้งหลังทั้งกลางนะครับ ข้อสอบล่าสุดนะครับผมออกอยู่ที่นะครับ ส่งท้ายเดือน อ่า พฤศจิกายนนะครับสองศูนย์สี่สี่เก้าสาม บางที่สองศูนย์นะครับเป็นข้อสอบล่างบางที่ก็ศูนย์สี่นะครับบางที่ก็สี่สี่ นะครับสำหรับสี่เก้าสามบนด้วยกัน งวดนี้นะครับเม็ดเดียวแอดนะครับได้อยู่ที่ศูนย์ นะครับเม็ดเดียวแอดได้อยู่ที่ศูนย์ นะครับ เอ ซี พี่น้องที่เคารพรัก นะครับ ตัวรองอยู่ที่สี่นะครับเจาะเข้าสี่สี่นะบางบางท่านได้สองศูนย์บางท่านได้สี่สี่แอดก็ขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี นะครับมิตรรักที่มีความโชคดี นะครับก็ส่งท้ายเดือนพฤศจิกายนได้อย่างสวยงามนะครับ ก็คอมเมนต์เข้ามานะครับอยากชมสูตรตารางวันของมังกรทองนะครับแอดก็จะทำไปตามสูตรเหมือนเดิมนะครับก็จะใช้สูตรตารางวันของมังกรทองนะครับ ก็มีสามสูตรนะครับมีสูตรมังกรทองนะครับสูตรถุงเงินนะครับแล้วก็สูตรเดินดีใช้ในการคำนวณข้อสอบไทยและก็ลาวพัฒนาสำหรับฮานอยหวยหุ้นใช้ไม่ได้นะครับใช้ได้ข้อสอบไทยลาวพัฒนาเท่านั้นเป็นเลขกำลังวันนะครับผม ก็จะมีวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์และก็อาทิตย์ ข้อสอบออกวันไหนคำนวณวันนั้นนะครับออกวันจันทร์ก็คำนวณวันจันทร์ออกอังคารก็คำนวณวันอังคารนะครับ ล่าสุดนะครับลาวพัฒนาออกวันพุธนะครับแอดได้อยู่นะครับศูนย์ หก สี่นะครับสามตัวก็มาสองตัวนะครับก็มาเลขสี่แล้วก็เลขศูนย์เจาะนะครับผมสี่ สี่ นะครับใครที่อยู่ในบ้านได้เบิ้ลด้วยนะครับสี่ สี่แอดไม่พลาดนะครับบางท่านก็ได้นะครับสี่ สี่บางท่านก็ได้ศูนย์ สอง นะครับเม็ดเดียวศูนย์ก็ยินดีกับพี่น้องที่โชคดี สำหรับวันจันทร์นะครับก็จะมีเลขเก้านะครับเลขห้าเลขสี่เลขเจ็ดเลขหกนะครับสองกับศูนย์คือเลขส่วนเกิน สามารถจบคู่จบวินได้เหมือนกันนะครับวันนี้เอ็กก็จะใช้คัดลงชุดวินในตารางนะครับผม อ่าห้าตัวนะครับสูตรจากทางช่องหนึ่งตัว นะครับแล้วก็เลขมังกรทอง ห้าตัวรวมเป็นหกตัวนะครับ ตัวเด่นนะครับก็จะมีเลขศูนย์นะครับเลขสอง เลขสามนะครับเลขสี่เลขห้านะครับแล้วก็เลขหก ศูนย์ สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับสำหรับนะครับตัวเด่นนะครับ สำหรับเม็ดเดียวเน้นๆนะครับสายวิ่งสายลูดนะครับเน้นลูดนะครับผมจะใช้เลขตารางวันมังกรทองนะครับก็คือสี่ สายวิ่งสายรูดรูดสี่นะครับเพื่อความชัวร์ สำหรับสี่นะครับแอดจะเจาะให้ไม่เยอะนะครับจะเจาะแค่สามคู่นะครับสำหรับในบ้านแอดจะเจาะห้าคู่ ชอบก็เน้นเลยนะครับสายรูด ก็จะมีศูนย์ สี่ สี่ สอง แล้วก็สี่ สามนะครับเจาะแค่สามคู่นะครับหน้าบ้านนะครับสำหรับในบ้านเจาะ ห้าคู่เจาะสามคู่โอกาสพลาดจะเยอะนะพี่น้องนะครับถ้ารูดเลยหรือว่าเจาะสักห้าหกตัวหรือในตารางหรือจะเป็นสี่ ศูนย์ สี่ สอง สี่ สาม สี่ ห้า สี่ หกและสี่ เจ็ดหรือว่าสี่ เก้าก็ได้นะครับผมถ้ากลัวพลาดนะครับ สำหรับ เอฟ ซี นะครับมิตรรักที่ไม่ชื่นชอบสี่นะครับอันนี้จะลองให้นะครับบางทีก็มาตัวรองนะครับจะลองให้อยู่ที่สาม นะครับก็จะมีศูนย์ สามเลขผสมนะครับเลขนะ จากทางช่องสาม สอง แล้วก็สาม ห้า นะครับประมาณนี้นะครับเลขในตารางมีหกตัวนะครับแอดจะลองให้ประมาณสองคู่นะครับบางมาก็มาทั้งสามเลย สำหรับพี่น้องที่ไม่ชื่นชอบสามนะครับตัวสุดท้ายก็คือหก นะครับลองให้สองคู่นะครับก็จะมีศูนย์ หก หก สาม แล้วก็หก สี่ นะครับหรือจะเป็นศูนย์ หก หก สอง หก สาม หก สี่ หก ห้า หก เจ็ดก็ได้หรือว่าหก เก้าที่คัดออกไปตามนี้นะครับสำหรับสูตรจากทางช่องนะครับ สำหรับตัวเด่นนะครับแอดจะติ๊กไว้ให้นะครับตัวเด่นนะครับก็จะมีสอง สี่นะครับสี่ สาม สาม สอง สาม ห้า หก สามแล้วก็หก สี่ ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวเด่นนะครับ สำหรับ เอฟ ซี มิดดักนะครับบอกว่าเม็ดเดียวทำไมเยอะจังแอดนะครับทำไมมีตั้งเก้าคู่เม็ดเดียวเน้นๆคือสี่เลย นะครับฟังไม่ผิด เอาไปเลยนะครับสี่เม็ดเดียวนะครับชอบวัดใจ จะเอาไปต้มยำทำแกงยังไงก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าอย่ามาเอาศูนย์ สี่ ศูนย์ สองก็ไม่ต้องเอาสี่เม็ดเดียวแค่เล่เลยอันนี้คือลองเขียนชัดเจนนะครับลองไว้สำหรับพี่น้องที่กลัวพลาด บางท่านก็กลัวพลาดอยากจะให้ลองมั่งแอดกลัวเม็ดเดียวมันไม่มาเหมือนข้อสอบไทยเราเมื่อกี้เม็ดเดียวมาเม็ดเดียวสองนะครับมาสามตัวรองให้สองกับสาม นะครับ สำหรับ เอฟ ซี มิตรรักที่ไม่ชื่นชอบตัวที่แอดคัดให้จับคู่ในตารางได้เลยนะครับมีสิทธิ์มาทุกตัว สำหรับสูตรเจาะสี่ตัวนะครับจะใช้เลขผสมก็คือศูนย์ หก ห้า ศูนย์ ศูนย์ หก สี่ ห้า ห้า สี่ ห้า สอง ห้า สี่เลขในตาราง ห้า สอง สี่ สอง นะครับแล้วก็ศูนย์ หก ห้า สี่สำหรับหกตัวนะครับจะเป็นอยู่ที่สอง สอง ศูนย์ หก สี่ สาม นะครับอันนี้หกตัวนะครับจดไว้แคปไว้สำหรับเบิ้ลก็ระวังสี่ สี่ สาม สาม หก หกนะครับกลับหัวด้วยนะครับถ้ามาเก้า เก้าแล้วก็จะว้าวุ่นอันนี้ก็จะกลับให้ใครจะกลับก็กลับใครไม่กลับก็แล้วแต่ นะครับเพราะว่าเก้ากับหกนี่มัน มันตัวเดียวกันชัดๆนะครับพี่น้องอยากกลับก็กลับเนาะแอดคิมเห็นทีไรคิมกลับเลยแหละนะครับหกกับเก้าเนี่ยนะครับโอเคนะครับ ก็มานำเสนอเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับสูตรเจาะสองตัวเน้นๆงวดที่แล้วก็เข้าสี่ สี่เม็ดเดียวศูนย์ก็มาศูนย์ สองฝั่งลาวเข้าทั้งล่างกลางล่างหน้า นะครับชื่นชอบก่อนออกไปก็ลืมกด subscribe กดไลค์กดตามกดแชร์ทางช่องด้วยนะครับ สำหรับ เอฟ ซี นะครับที่เข้ามาใหม่ที่ชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาด การแจ้งเตือนในคลิปต่อไปคลิปใหม่ๆนะครับที่แอดมินคิมนำโชคพารวยมานำเสนอ สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องเข้ามาใหม่ชื่นชื่นชอบ ก็กดติดตามไว้นะครับ สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องยังได้ข้อสอบนะครับเลขวิ่งนะครับชอบเลขวิ่งล่างชอบเลขวิ่งบนก็คอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิปแอดก็จะไปค้นหาข้อสอบเลขวิ่ง เอฟ ซี พี่น้องรับชมคลิปต่อไปสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กันหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ